โอ้เหลือ สี่มันสี่มัน
สวย
เลยดูตี
เพราะว่าขอด
บ้านเราเรา
ลอง
เย้ ยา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 
เอาเองเลยมันจังหวัดเดียวเลยมัน
ยังไงนะ
เฮ้ยผมซื้อโดนไม่ทันว่ะลืม ผมไม่ไม่โดนสแกนไม่เช็คนี่นะสแกนเช็คหลังวอนะ
เฮ้ยโอ้โห
สแกน แบ็คไซด์เดี๋ยวทำไมต้องยิงผมวะ
ไปเก็บเลยกู
ดาววอ
หลังซ้ายตัวท้าย
หลังซ้ายสองตัวหลัง
ท้ายตัวท้าย
ยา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 
ไม่อยากอยากไอ้นี่ว่ะอยากดันอยากดันหน้าเออ่ะอยากดันหน้าเออ่ะไอ้
ได้ได้
วอลวอลไวเปอร์ได้ปะ
ได้
อ๋อขอมีดตรงนี้เลย
เดี๋ยวสแกนฮอแล้วผมยกไปบี
เฮ้ยดอกปืนได้นะอาร์ม request มา request มา
ทางเข้า
มีทูบีมีทูเอมีทูเอมีทูเอ
โอ้เหลือ สี่มันสี่มัน
สวยจ้า
เจ็ดลบแปดสิบ
ไอ้พี่ผมได้ยินเสียงกลาง
ฮับตัวฮับตัวพี่ ฮับฮับไอ้เจ็ดอะฮับ
ฮับคืออะไรอ๋อเลือดครึ่งหลอด
ใช่ครับ
เฮ้ย
กลางกลาง
กลางกลางพี่
เราได้เราได้เราหกคอนแทคได้แล้วเราปัด
โลโล
เลย บ้าเนี่ย
เข้าครับจะเข้าครับหน้า
เดี๋ยวไม่ปักเมนมาแล้ว โอ้โหพลาดออกเฟลไปสองตัวสองตัว
โอ้โห
เอาดีฟอ
เจ็บ ว่าเจ็บเออตัวตายละ
เอ้า
ตัวนี้มีออฟเมนป่ะไม่ไม่รู้
ลองปลิกลองปลิก
เฮ้ยเหมือนกลับไป เหมือนกลับไปเลย
ป้อมอ่ะ
เนี่ยมอง
เจอหันไปมองไอ้นี่ของพี่พอดีแม่งเดินไอ้สัตว์เอ้ยเสียดายว่ะ
เดี๋ยวโดนเอโบพี่เลย มามาเดินเดินเอโบพี่เลย
สองตัวครับสองตัวครับจะเข้าครับ
ไปกับช่วยพี่ไม่มี พี่ฟอง วางอยู่
หลังลึกแน่ลึกหลังลึก
เดินมาที่หลัง
แอน
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
พี่อยากทุบโต๊ะว่ะทุกคน เอาใหม่รอด
มันเดินสวนมาเลยว่ะเนี่ยมันไม่กลัวเลย ไม่ได้ดูไปแย่ว่ะ
อยู่นี่ตัว
บ้านเราปะ
ไม่แต่เออก็บอกแล้วตีพีตัวนึงเมื่อกี้ แต่ว่าเจ็บ
ครึ่งหลอดเพราะว่าครึ่งหลอด
บ้านเรา
ลองบ้านเรา
เย้
เหี้ย
โอ้โหไม่เจอปะ อาร์มนี่งู
ไวเปอร์อยู่หลังเสาไวเปอร์อยู่หลังเสาไวเปอร์อยู่หลังเสา
ไซเฟอร์ตายนะนั่นน่ะ
กลางดันใกล้ได้ไหม
โอ้โหเอเดิน
เอดันต่อ
เอลองพี่ มันเห็นบอก
ผมเอผ่านอยู่ เอตาย พี่ไอ้กลางใกล้มีนะระวังอาจจะมี
ดีน่าจะเคลียร์
เปิดบีจะโล่
ใช่เพราะไซเฟอร์ตัวดันมา
มาบีแล้วปะ
กำลังไปกำลังไปพี่กำลังไป
เฮ้
ลองเอหลังด้วยนะ
ผมได้เอหลังเราเลย
ระวังแค่นี้ ปาดมาพอตอนนั้น
ผมรอเลิฟเลยนะ พอ พอตาย
อิ่มเลยอย่างเงี้ย
ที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 
มาแล้วเว้ย
ดูให้ดูให้ดูให้ดู
โอเคพี่โอเค
ว่าละ
ไอ้ตาย
กับบีปะพี่เอ้ยเดินกับพี่อาร์ม
ไอ้บอม
เลยตัว
ถึงกับ
พี่บอลเราเปิดมุมทูต ยังอยู่ขวาพี่เลย
โอ้
เดี๋ยวโบยโบยโบย
เข้าแล้วเข้าแล้วจะเข้าแล้วจอดแล้วจอดจับเลยเมื่อกี้
แค่ปิดมุมได้ ดูเมนพี่เลย
เมนวะ
แค่ปิดมุมได้เลยดีกว่า มาเด้
ไปกันต่อเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดินมาล็อกนี้ให้หน่อย
ไอบีมีนะ
เดินและกลางกลาง
ดันมาจริงด้วย
เดี๋ยววางกลับด้วยนะ
ไกลมากพี่
เสียวๆหน่อย ผมว่าคงไม่ใช่ทนายนะ อยู่พร้อมกัน
เขาสแกนนะครับ
ล็อกล็อกขวาอยู่
ผมปล่อยบีแล้วนะ
โอเคล็อกซ้ายล็อกซ้าย
ล็อกขวาอยู่
เจโรเมเลยใช่ไหม
เฮ้ยอยู่ได้นะ
เออกูปล่อยมึงนะ
เข้มเก็บ
เขาเอง
เอเมนโซว่า
จะโดน
เฮ้ยเราเราเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีนี่ใกล้มีใกล้ใกล้
โดนโดนโดนเปิดเปิดวอ
ใกล้มีใกล้มี
โอ้ยแถบไม่ได้ใส่ใกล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 ้
ผมผิดแล้วผมผิดแล้ว วอจะหมดพี่เฮ้ยยังไม่หมด ผมโลนะผมโลนะพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยซิ่งไปหน่อย
ระวังเอลโบนะพี่
เฮ้ยกล้องใน หายละ
ทางไม่เข้านะ
ไวเปอร์เริ่มเอแต่เราเอ
เอลโบเอลโบเดินไปแล้วนะไวเปอร์ไอ้ไม่พูดดิไอเลน่า Vipper
เริ่มหอเลน่ากลาง
กลางกลางตัวพี่
เฮ้ยพี่อะพี่อะไรพี่พี่บอยรอ
ผมผมโดนโดนอันนี้พี่
อ่า
แล้ววันโดนครึ่งเนสนะ
โอ้ชิบหายแล้วผมโดนทุกทางเลย ฮอเป็นเจ็ตนะ
หน้าอีกตัวนึง
ไวเปอร์อยู่ไหน
ไอ้เลน่าตาย
หน้าเอเจ็ตหน้าเอเจ็ต
ตรงกลางตรงกลางเคลียร์
เข้าแล้วเข้าแล้ว
วางวางเฮ้ยออกมาแล้วไหม
สองตัวเลยสองตัว
ผมมีพิษลูกพี่
เอ่อร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่
ไม่ต้องรีบทำโดนไปอยู่ สวย nice
ในที่สุด
ทำไมกูเอาอะไรไปล็อกกลางไม่มาวะไอ้เหี้ย
<laughs> มันก็มันมันก็คุยกันให้ลองเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างดิลองเปลี่ยนบ้าง
ทุกตาเหมือนเป๊ะ